พุทธศาสนาสอนให้เราเนี่ยเดินทางสายกลางแล้วเราเนี่ยมีหลักเกณฑ์อย่างไรว่าเราเนี่ยเลือกเดินในทางสายกลาง ไม่เอ็นเอียงและเลือกในทางที่ถูกต้องแล้วครับเนี่ยตั้งแต่กูอ่านมาอันนี้ดีสุดแล้วคำถามเนี่ย วีวรากลุ่มเจ็ด ไหนคนไหน โอ้ พุทธศาสนาเนี่ยสอนให้เราเดินทางสายกลางทางสายกลางก็จะเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาคืออริยมรรคมีองค์แปดง่ายๆทางสายกลางคืออะไรศีล สมาธิปัญญา สามอย่างนี้ใครมีแล้วเดินตามหลักคำสอนของพระองค์ในสามอย่างนี้ได้ศีลก็คือรักษาศีลห้าให้ได้ ภาวสมาธิคือการภาวนารู้ลมหายใจเข้าออกมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะไม่ไปคิดเลื่อยเปื่อยไม่ไปคิดยุ่งกับเรื่องคนอื่นแก้ไข